คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวกราบดีครับ วันนี้เรามาพบกับเกม เสือแดน วันนี้เรามาทุน 1,000 บาทนะครับ ไปเริ่มเกมกันดีกว่า โอ้โหดอกแรกเป็นไง600เป็นไง จัดไป มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วฮะ โอ้โหดอกนี้1,300 1,100ต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไป ยังไง มาไวไปไวแน่ตานี้เปิดหัวมาดีฮะ ลุยลุยพันอีกสามอีกแล้วฮะดอกนี้ไอ้1,100โอ้โหเต้นเต้นดอกแดกดอกแดก มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วดอกนี้เท่าไหร่คูณด้วยหรือเปล่า2,400นั่นไง โอ้เธอ ไปดิไปดิ มาอีกแล้วดอกนี้เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า โอ้โหนี่เบ็ดห้านะเพื่อนๆ พูดมา ไงอะ คูณสี่ตี โอ้ย โอ้ยังเกิดวันนี้เกิดแน่ๆไปฮะต่อเนื่องไป ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ มาอีกแล้ว สงสัยวันนี้ได้เลิกเร็วนะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ คูณ1,000มา12,000แล้วว่ะ โอ้เอาอีกแล้วครับคูณ10 2,100ดอกนี้2,100มาดิมาดิมาดิ800ดอกนี้ โอเคอย่างเงี้ยเรื่อยๆหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย ฮึบตือดึบตือดึบ ยังไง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 ต่อไป ต่อไปฮะโอ้โหบันเทิงจัด ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ มาอีกแล้ว2,700ดอกนี้ โอ้โหเดือดเกิน พอดีกว่ามั้ง โอ้โหยังไงโอ้โห อะไรครับเนี่ย ของแท้เลยวันนี้ของแท้ ฮึบฮึบฮึบมาดิเอาละดอกใหญ่แล้วยังไง ขอเต็มแผงหน่อย สุดท้ายยังไง ฮึบ โบ๊ะ ไปดีกว่า ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนโอ้โหวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ